โตโยต้าไทเกอร์ครับผม รถทรงยกสูง รุ่นนี้เป็นรุ่น ยอดฮิตยอดนิยม นะ เข้ามาใหม่ครับใครสนใจก็เอาไปใช้ได้นะครับผม เอาราคา ไม่ถึง 200,000 เด้อ ใครสนใจตัวนี้ก็ มาดูได้ครับผม เหมาะมากครับสำหรับ เถ้าแก่ นะ วิ่งงาน รถขุดรถแมคโครครับ โอ้โหวิ่งดีครับ ทดสอบทำความเร็วให้ดูครับผม โอ้โห เนียนกิ๊กครับ เอามาอยู่กับเจ้าของรถนี่แหละครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เป็นไงบ้างคันนี้
ไทเกอร์
ไทเกอร์เครื่องเท่าไหร่
เครื่อง 3,000
3,000 เนาะ โอ้โห
เครื่องเทพครับผม
เครื่องเทพไม่ไอไม่หลวมไม่ดัน
ไม่ล้มไม่ดันแน่นอน
เป็นเครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องอะไร 3L บ่
เครื่อง 3L
3L เนาะเป็นของ Toyota อันนี้แอร์เย็น power เนาะ
เขาเรียกว่าเครื่อง 5L
5L อ๋อ 5L เนาะ
แอร์เย็นครับ
แอร์เย็นฉ่ำครับโอ้โหรุ่นนี้สุดจัดเลย นี่ครับ ถือว่า สภาพนี่สวยมากครับผม Toyota Tiger นะครับผม เครื่อง 3,000 นะครับ เป็น รถ Smart Cab นะครับผม ล้อยางนี่ก็เป็นล้อยางอย่างดีเลยนะครับผมนี่ ขอบเท่าไหร่นะมองไม่เห็นเลย น่าจะประมาณขอบ ขอบ 16ครับผมขอบ 16นี่ครับ กระบะนี่โอ้โหไม่มีผุนะครับผม รถไม่เคยผ่านการชนการอะไรมานะครับผม โอ้โห สภาพดีมากเอาเดี๋ยวมาดูภายในหน่อย ภายในยังสวยครับจอโค้งอย่างดีเลยครับผมรุ่นนี้นะ กระจกไฟฟ้านะครับผม ใช้งานได้ครับผม ซ้ายขวาควบคุมได้หมดเลยนะครับ ควบคุมที่นั่งคนขับได้นะครับผม เข็มไมล์อยู่ที่ 278,420 กิโลเมตรนะครับผม นะมีเครื่องเสียงแอร์ตอนนี้เย็นมากครับผม ที่นั่งโดยสารนะแคบ นะโอเคสวย เบาะนี่ยังสวยอยู่ครับผมใครได้ไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ประมาณนี้ครับผม นะ เอาคัสซีช่วงล่างเป็นไง คัสซีสวยมากครับ ช่วงล่างดีครับผมเครื่อง โอ้เครื่องดีครับผมไม่ไอเลย โอ้ ไม่ไอไม่ดันครับทุกคน เอามาดูภาษีหน่อยครับผม2565ครับ ภาษีนี่ขาดยังไม่เกินครับผมเอาไปต่อได้ เอกสารพร้อมเล่มพร้อมโอนครับผมคันนี้ เอาฝากกันไว้ด้วยครับผมโตโยต้า ไทเกอร์ครับผม อันนี้ยังไม่ล้างนะถ้าล้างนี่เงาวิ่งเลยนะครับ138,000 บาท ต่อรองกันได้ครับ รถใช้งานดีเลยนะครับผม คันนี้นะครับ สนใจก็โทรมาครับผม 0808432910 นะครับผมพิกัดรถอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมสามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับเจ้า รถกระบะคันนี้ครับ สวยจัดครับผม แน่นอนมาก นะเถ้าแก่ ผู้รับเหมาต่างๆนี่เอาไว้ใช้ ขนน้ำมันขนอะไรนี่ผมว่าคุ้มอยู่นะครับกับราคา แสนกว่าๆเนี่ยนะครับ โอเคเลยครับผมเครื่องดีแอร์เย็นนะครับ จัดไปครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ